สวัสดีเด็กๆวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการหารสั้นนะคะ นะ อ่าเราก็มาเจอกันเหมือนเดิมกับครูก้อนะคะ อ่ามาตรฐานนะคะก็คือคหนึ่งจุดหนึ่งเหมือนเดิมตัวชี้วัดเราก็ยังอยู่ตัวเดิมก็คือปสามทับเจ็ดนะคะ นะคะจุดประสงค์การเรียนรู้ข้อแรกนักเรียนจะสามารถอธิบายการหารสั้นได้ถูกต้องนะคะ นักเรียนสามารถแสดงวิธีคิดหาคำตอบโดยใช้วิธีการหารสั้นได้ถูกต้องค่ะ นักเรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียนนะคะ อ่ะมาดูทบทวนเรื่องการหารยาวก่อน นักเรียนดูการหารยาว เราบอกว่าสี่สิบแปดหารสามใช่ไหมใช่สี่สิบแปดเป็นตัวตั้งเราก็ต้องไว้ข้างใน สามเป็นตัวหารเราก็ไว้ข้างนอกใช่ไหมคะหารจากหลักที่มากที่สุดไปหาน้อยที่สุดเรานำสามไปหารกับสี่ก่อนสามคูณกับอะไรเราได้สี่ก็คือสาม หนึ่ง สามค่ะแล้วเราก็ลบกันใช่ไหมคะสามเกิดจากสามคูณหนึ่งใช่ไหมที่เราเรียนกันจากนั้นเราก็นำมา ลบกัน สี่ขีดอย่าลืมขีดเส้นแล้วนำสี่ไปลบสามเหลือหนึ่งดึงแปดลงมาสามคูณกับอะไรเราได้สิบแปดก็คือสาม หกค่ะสามคูณหกเท่ากับสิบแปด สิบแปดจึงมาจากสามคูณด้วยหกแล้วใส่เครื่องหมายลบเหมือนเดิมนะคะ ขีดเส้นสิบแปดลบสิบแปดก็ต้องเหลือ ศูนย์ตัวเดียวกันลบตัวเดียวกันจำนวนเดียวกันลบจำนวนเดียวกันเหลือศูนย์คำตอบคือสิบหกอ่ะมาดูทบทวนอันที่สองนะคะห้าสิบหารสาม ห้าสิบเป็นตัวตั้งไว้ด้านในสามเป็นตัวหารไว้ด้านนอกอ่าสามเป็นตัวหารไว้ด้านนอกนะคะเด็กๆอ่ะนำสามไปหารหลักสิบก่อนคือห้า สามคูณอะไรได้ห้าไม่มีค่ะเอาที่ใกล้เคียงแต่น้อยกว่าก็คือสาม หนึ่ง สามนะคะก็สามตัวนี้มาจากสามคูณหนึ่งใส่เครื่องหมายลบ ขีดเส้นห้าลบสามเหลือ สองแล้วก็เราก็ดึงศูนย์ลงมาเป็นยี่สิบ สามคูณกับอะไรแล้วได้ยี่สิบไม่มีค่ะเอาที่ใกล้เคียงแต่ที่น้อยกว่ายี่สิบก็คือสาม หก สิบแปดอ่าคำตอบจะเท่ากันเลยเห็นไหมคะ สิบแปดมาจากสามคูณหกแล้วเราก็ลบ กันนักเรียนจะสังเกตเห็นได้ว่าเอ๊ะฝั่งนี้ต้องเหลือเศษแน่นอนเห็นไหมคะ สิบ ยี่สิบลบสิบแปดเหลือสองคำตอบที่ได้คือสิบหกเศษสองอันนี้คือที่เราเรียนไปเมื่อครั้งที่แล้วอ่ะดูต่อค่ะลูก มาเล่นเกมกันก่อน สิบแปดหารสามได้เท่าไหร่ให้เวลาคิดสองนาที ติ๊กต๊อก ใช่แล้วค่ะถ้านักเรียนตอบ สิบแปดหารสามก็คือสามคูณกับอะไรได้สิบแปดนักเรียนว่าหกหรือแปดลูกอ่านักเรียนตอบหกดูซิถูกหรือไม่ถูก ถูกต้องค่ะถ้าใครตอบแปดเป็นยังไง ผิดเห็นไหมคะอ่ะดูต่อยี่สิบสี่หารหกได้ มีคนตอบคุณหรือยังใช่แล้วค่ะยี่สิบสี่หารหกได้ สี่ค่ะเพราะหกคูณสี่ได้ยี่สิบสี่ถ้าใครตอบถามก็คือผิด แปดสิบเอ็ดหารเก้าได้ ใช่ค่ะได้เก้านั่นเองนะคะถ้าเก้าจะถูกถ้าใครตอบผิดก็ตอบสิบคือผิดอ่ะมาดูตอบ สามสิบหกหารหก หกคูณกับเลขอะไรได้สามสิบหกลูก ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่คือเลขอะไรอ่าคือเลขหกเพราะหกคูณหกได้สามสิบหกใครตอบห้าผิดนะ ห้าสิบหกหารเจ็ดค่ะตอบเท่าไหร่เอ่ย เจ็ดลายเจ็ดเจ็ดใช่จ้ะเจ็ดคูณแปดได้ห้าสิบหกใครตอบเจ็ดผิดนะเพราะเจ็ดเจ็ดได้สี่สิบเก้า นะคะเจ็ดเจ็ดได้สี่สิบเก้านักเรียนดูต่อนะคะ ดูต่อนะ เอาเก้า เก้าคูณสามเอ้ยไม่ใช่อุ้ยตายแหมเฉลยซะแล้วโอเคจากยี่สิบเจ็ดหารสามต้องได้เก้านะใครตอบเก้าถูกเก้าสามยี่สิบเจ็ดใครตอบเจ็ดผิดนะคะเจ็ดสามยี่สิบ เอ็ดนะใครตอบเจ็ดผิดนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างเอ่ยเกมเมื่อสักครู่นี้นะคะอ่ะทีนี้เรามาเริ่มก็เริ่มกระบวนการหารสั้นกันบ้างวันนี้จะจะมีนิดเดียวเนาะนะคะสี่สิบห้าหารห้าแน่นอนค่ะตัวตั้งคือสี่สิบห้าตัวหารคือห้าช่องสี่เหลี่ยมคือผลหารนะคะอ้าวใช้เครื่องหมายอะไรนักเรียนดูเครื่องหมายหารนะคะจะคล้ายๆเครื่องหมายหารเครื่องหมายหารสั้นจะคล้ายๆเครื่องหมายหารยาวแต่แค่กลับลงมาอยู่ข้างล่างนะคะนักเรียนดูอ่าดูต่อครูนำเครื่องหมายหารสั้นมาไว้ นำตัวตั้งไว้ด้านในตัวหารไว้ด้านนอกเหมือนเดิม ครูถามว่าห้าหารสี่ได้ไหมลูกหารไม่ได้ใช่ไหมคะหารไม่ได้ใช่ไหมอ่าเราก็เอาสี่กับห้าไปรวมกัน เนาะเอาสี่กับห้าเนี่ยนักเรียนเอาสี่กับห้าไปรวมกันก็เลยได้เก้าเพราะว่าห้าคูณเก้าได้สี่สิบห้าใช่ไหมคะตอบเก้ามาดูข้อต่อไป สี่ร้อยยี่สิบแปดหารสอง นะคะสี่ร้อยยี่สิบแปดเป็นตัวตั้งสองเป็นตัวหารหารจากหลักที่มากที่สุดไปหาน้อยที่สุดเถิดเห็นสี่ไม่รู้หนูเห็นสี่ไหมอ่าสองคูณกับอะไรได้สี่ล่ะคะสองคูณสองก็ได้ สี่ถูกต้องสองคูณอะไรได้หนึ่งเอ้ยสองคูณอะไรได้สองลูกสองคูณหนึ่งได้สองอ่ะต่อไปหลักหน่วย สองคูณอะไรได้ แปดก็คือสองคูณสี่ได้แปดเห็นไหมคะคำตอบคือสองร้อยสิบสี่อ่ะมาดูต่อ สี่ร้อยเก้าสิบสองหารสี่อ่ะสี่ร้อยเก้าสิบสองไว้ด้านในเอาสี่ไว้ด้านนอก สี่คูณกับอะไรแล้วได้สี่ลูกสี่หนึ่งสี่สี่คูณกับอะไรแล้วได้เก้าลูก มีไหมไม่มีคือสี่สอง แปดใช่ไหมคะสี่คูณสองได้ แปดเอ้ยสี่คูณสองได้แปดนักเรียนก็เอาเก้าไปลบกับแปด เก้าลบแปดเหลือหนึ่งเอาหนึ่งไปใส่ไหนคะเอาหนึ่งไปใส่หน้าหลักถัดไปก็คือหลักหน่วย จากสองก็เลยเพิ่มเป็นสิบสอง สี่คูณอะไรได้สิบสองลูกใช่ค่ะสี่ หก สี่ สาม สิบ สองค่ะคำตอบคือหนึ่งร้อยยี่สิบ สามนั่นเองนะคะอ่ะ อ่ะเรามาดูข้อต่อไปมี ห้าพันสี่ร้อยหกสิบห้า หารห้ากับ ห้าร้อยเจ็ด ห้าร้อยหกสิบ หารเจ็ดอ่ารอบนี้เขาให้คำตอบมาแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าคำตอบที่เขาให้มาถูกหรือไม่ เอา ห้าพันสี่ร้อยหกสิบห้า เป็นตัวตั้งไว้ด้านในห้าเป็นตัวหารไว้ด้านนอก ห้า ห้าหารห้าเหลือหนึ่งเอ๊ะห้าหารสี่ได้ไหมคะไม่ได้ใส่ศูนย์เราก็นำเราก็นำอะไรคะลูก นำสี่ไปรวมกับหกให้เป็นสี่สิบหกจากนั้นเราไปดูสูตรคูณแม่ห้ากันห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ ห้า สาม สิบห้า ห้า สี่ ยี่สิบ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ห้า หก สามสิบ ห้า เจ็ด สามสิบห้า ห้า แปด สี่สิบ ห้า เก้า สี่สิบห้า ห้า สิบ เป็นห้าสิบฮึบไปหนึ่งนิ้วนะคะอ่าจากสิบนิ้วก็เหลือ เก้านิ้วแสดงว่าเป็นเก้า ห้าคูณเก้าได้เท่าไหร่นะลูกห้าคูณเก้าได้ สี่ สิบห้าใช่ไหมอ่าเราก็เอาสี่สิบห้านะคะสี่สิบหกไปลบสี่สิบห้าเหลือหนึ่งเอาหนึ่งไปไว้ตรงไหนล่ะก็นำหนึ่งไปไว้หน้า เลขถัดไปก็คือหลักหน่วยนะคะจากนั้นนี้เมื่อกี้มีห้าใช่ไหมครูใส่ไปอีกสิบก็เป็นสิบห้า จากนั้นเอานำห้าไปหารสิบห้า ห้า ห้าหารกับเลขอะไรห้าหารสิบห้าได้เท่าไหร่หรือเอาห้าคูณกับเลขอะไรแล้วได้สิบห้าลูกก็คือห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ ห้า สาม สิบ ห้าเห็นไหมคะคำตอบคือ หนึ่งพันเก้าสิบสอง ถูกต้องเลยมาดูต่อไปค่ะ ห้าร้อยหกสิบเป็นตัวตั้ง เจ็ดเป็นตัวหารทีนี้เจ็ดหารห้าได้ไหมลูกไม่ได้ใส่ศูนย์เหมือนเดิมค่ะลูกนำห้าสิบหกไปรวมกับหก นะนำห้าไปรวมกับหกเป็นห้าสิบหก เจ็ดคูณอะไรได้ห้าสิบหกล่ะคะท่องสูตรคูณสิคะ อ่าเจ็ดแปดถูกต้องเลยเจ็ดแปดห้าสิบหกหมดไปไม่เหลือเลยอ้าวคุณครูขาแล้วศูนย์ทำยังไง อ่าศูนย์หนูก็ดึงลงมาเฉยๆเลยคำตอบเลยเป็น แปดสิบจ้าอ่ะมาดูสไลด์สุดท้ายนะคะต่อไปจะเป็นตัวอย่างใบงานแล้วนะ มี สองพันหกร้อยแปดสิบแปด หารสามกับ เจ็ดพันสองร้อยสามสิบเอ็ด หารหกอ่านักเรียนดู เอา สองพันหกร้อยแปดสิบแปด ไว้ด้านในเป็นตัวตั้งสามเป็นตัวหารไว้ด้านนอก เริ่มจากหารจากหลักที่มากที่สุดไปหาน้อยที่สุดสามหารสองได้ไหมลูกไม่ได้ใส่ศูนย์ค่ะ นำสองกับหกไปรวมกันเป็นยี่สิบหก สามคูณกับเลขอะไรได้ยี่สิบหก สาม แปด ได้เท่าไหร่คะ สาม แปด ยี่สิบ สี่ นักเรียนเอายี่สิบหกลบยี่สิบสี่เหลือ สองค่ะ นำสองไปไว้หน้าเลขถัดไปคือหลักสิบ เมื่อกี้ไม่อยู่แปด ครูใส่เพิ่มมาอีกยี่สิบก็เป็นยี่สิบแปด สามคูณกับเลขอะไรได้ยี่สิบแปดลูก สาม ใช่ค่ะ สาม เก้า ยี่สิบ เจ็ด อ่า ยี่สิบแปดลบยี่สิบเจ็ดเหลือ หนึ่ง อ่า เอาหนึ่งไปไว้กับเลขถัดไป เมื่อกี้มีอยู่แปดใช่ไหม ครูใส่เพิ่มมาอีกสิบใช่ไหมคะ เป็นสิบแปด สามคูณกับเลขอะไรได้สิบแปดคะ ก็คือสามคูณหกนั่นเอง คำตอบคือ แปดร้อยหกสิบ แปดร้อยเก้าสิบหก อ่ะ มาดูข้อต่อไป เจ็ดพันสองร้อยสามสิบหก หารหก เจ็ดหารหกได้ไหมคะ ได้ค่ะ เออ หก โทษทีลูก หกหารเจ็ดได้ไหม ได้ค่ะ ก็คือหกหนึ่ง หก ใช่ไหมคะ หกคูณหนึ่งได้ หก เอาเจ็ดลบหกเหลือหนึ่ง นำหนึ่งสิบนั้นไปไว้กับเลขถัดไปทีนะคะ คือหลัก ร้อย เมื่อกี้มีแค่สองเพิ่มมาอีกหนึ่งนะคะ เป็นสิบสองแล้วนะ หกคูณอะไรได้สิบสองลูก ก็คือหกสองสิบสองนะคะ หกหารสามได้ไหม ไม่ได้จ้า ใส่ศูนย์ นำสามไปรวมกับหก หกคูณอะไรได้สามสิบหกลูก อ่า หกหกสามสิบหก แล้วเราก็ตอบไปเลย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างงาน นี่คือใบงานของครูจำได้ไหมคะ ค่ะ มีแค่สามข้อเอง วันนี้ครูมีแค่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกข้อเอง เดี๋ยวครูจะทำข้อที่เยอะที่สุดก่อน อ่ะ ครูขอเริ่มที่ครูจะทำข้อ หกพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง ให้ดู หารเก้า เก้าหารหกได้ไหมลูก ไม่ได้ ในเมื่อเก้าหารหกไม่ได้หนูก็ใส่ศูนย์ลงไป นะคะ นำหก นำหกกับเจ็ดไปรวมกันนะคะ นำหก โทษทีนะลูก นำหกกับเจ็ดไปรวมกันนะใช่ไหมคะ หกคูณกับเลขอะไร แล้วได้ เอ้ย เก้าคูณกับเลขอะไร แล้วได้หกสิบเจ็ดลูก อ้าว เก้าคูณกับเลขอะไร เราได้หกสิบเจ็ดไม่มีใช่ไหมคะ มีที่ใกล้เคียงก็คือ เจ็ด ใช่ไหมคะ เจ็ด ใช่ไหมคะ เก้าคูณเจ็ดเท่ากับหกสิบ สาม นักเรียนสามารถใส่หกสิบสามตัวเล็กๆไว้ตรงนี้ได้ ครูไม่ว่า นะคะ ใส่ได้เลย หกสิบสามลบ หกสิบ หกสิบเจ็ดลบหกสิบสามเหลือเท่าไหร่ลูก ก็กำมือนับหกสิบสามไม่ถึงหกสิบเจ็ด หกสิบสามแล้วหกสิบสี่ หกสิบห้า หกสิบหก หกสิบเจ็ด เหลือสี่ ใช่ไหมคะ นักเรียนก็นำสี่ไปไว้ ข้างหน้าตัวเลขถัดไป เมื่อกี้มีอยู่สามใช่ไหม เพิ่มมาอีกสี่สิบก็เป็นสี่สิบสามใช่ไหมคะ ก็เพิ่มมาเป็นสี่สิบสาม เอ๊ะ เก้าคูณกับเลขอะไรเราได้สี่สิบสามนะลูก ก็ไม่มีอีก มีที่ใกล้เคียงก็คือเก้า เก้า สี่ สามสิบหก เก้า ห้า สี่สิบห้า แสดงว่าตรงนี้ได้ สี่ ก็คือสามสิบหก คือสามสิบหกใช่ไหม อ่า กำมือค่ะ นับสามสิบหกให้ถึงสี่สิบสาม กำสามสิบหกแล้วก็สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม เหลือเจ็ดค่ะ นำที่เราลบแล้วเหลือเนี่ยไปไว้กับเลขถัดไปคือไว้ข้างหน้า ต่อไป เอ๊ะ เก้าคูณกับเลขอะไรแล้วได้เจ็ดสิบสองคะ เก้าคูณกับเลขอะไรแล้วได้เจ็ดสิบสองลูก ก็คือเก้าคูณแปด เจ็ดสิบสอง อ่ะหมดไปใช่ไหม คำตอบที่ได้ก็คือ เจ็ดร้อยสี่สิบแปดนั่นเอง อ่า นักเรียนคะ คนที่ไม่เรียนตอนเช้านะคะ ตั้งใจทำนะ แล้วก็ทำงานครูให้สวยๆนะคะ อย่าลืมส่งงานเข้าในไลน์ด้วยนะคะ บ๊ายบายนะคะ เด็กๆ แล้วเราเจอกันในสัปดาห์หน้าเป็นเรื่องโจทย์ปัญหาการหารนะคะ บ๊ายบายค่ะ